เป็นประเด็นอีกแล้ว บี น้ำทิพย์โพสต์ล่าสุดสื่อถึงใครหรือเปล่า ถูกจับตามองอย่างต่อเนื่องเลยล่ะค่ะสำหรับกระแสดราม่ากระฉ่อนข้ามสัปดาห์กับความสัมพันธ์ของนางเอกสาวตัวแม่ บี น้ำทิพย์ จงรัชตวิบูลย์ กับพ่อหม้ายไฮโซฟลุค ชลัคร ชีวเกษมสุข นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ชื่อดัง กับประเด็นที่ว่านางเอกคนดังแย่งสามีชาวบ้าน ก่อนที่ฝ่ายชายจะออกมาชี้แจงว่ากำลังคบหาดูใจกับบีจริง ส่วนความสัมพันธ์กับอดีตภรรยานั้นได้เลิกลากันไปนานแล้ว แต่ยืนยันว่าประเด็นข่าวลือต่างๆ ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง ซึ่งทางบีน้ำทิพย์ก็ยังไม่ได้ออกมาอธิบายอะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดในเรื่องนี้ แต่ล่าสุดบีน้ำทิพย์ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้ง โดยเธอลั่นข้อความคำคมใน ไอ จี Story ที่ว่า Never create sunshine for those who leave you in the rain ซึ่งแปลว่า อย่าหวังว่าจะทำให้ฟ้าใสสำหรับคนที่ปล่อยคุณไว้ในสายฝน งานนี้ก็ไม่รู้ว่าตั้งใจจะสื่ออะไรออกไปให้คนเข้าใจหรือเปล่า ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามค่ะ